BuilderClick
NEO DÉCOR ขอแนะนำพื้นไม้สำเร็จรูปที่ฉีกกฎขั้นตอนการติดตั้งที่ยุ่งยากและใช้ระยะเวลานาน อีกทั้งยังต้องประสบปัญหาของกลิ่นฝุ่น และความไม่สม่ำเสมอของสีอีกด้วย ปัจจุบันวิวัฒนาการของอุตสาหกรรมพื้นไม้ ช่วยให้คุณตอบโจทย์ของปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป พื้นไม้สำเร็จรูปได้รับความนิยมนำมาใช้งานมากขึ้น ด้วยคุณสมบัติเรื่องความคงทน มาตรฐานการผลิต และระยะเวลาในการติดตั้ง NEO DÉCOR ขอเสนอพื้นไม้สำเร็จรูป 3 แบบ 3 สไตล์ อาทิ Solid Floor เป็นพื้นไม้ทำสีสำเร็จรูปแบบรางลิ้นรอบตัว ทำสีสำเร็จรูปมาจากโรงงาน Engineering Floor เป็นพื้นไม้สำเร็จรูป ประกอบไปด้วยพื้นไม้ 3 ชั้น ผิวหน้าเป็นไม้จริง ส่วนแกนกลางเป็นไม้ยางพารา และเคลือบผิวด้วยโพลียูรีเทนอะคริลิกแลกเกอร์ Laminate Floor พื้นไม้ลามิเนตสำเร็จรูป ประกอบไปด้วยไม้สนป่นละเอียด อัดด้วยความร้อนสูง เคลือบผิวด้วยฟิล์มลายและเมลามีนเรซิน ซึ่งมีคุณสมบัติทนต่อแรงขีดข่วนได้ดี หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจพื้นไม้สำเร็จรูปจาก NEO DÉCOR สามารถสัมผัสของจริงและโปรโมชั่นพิเศษ ได้ในงานสถาปนิก 56 ที่บูธหมายเลข F628 โซน Finish ในวันที่ 30 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม 2556 ณ อาคาร Challenger 1-3 เมืองทองธานี หรือคลิกเข้าไปที่ www.builderclick.com เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลวัสดุก่อสร้างไว้ที่นี่เพียงที่เดียว
BuilderClick